จัดโปรว้าวๆราคาพิเศษคันนี้คันเดียว ราคาหายไปแล้วกว่า หนึ่ง ล้านบาทนะครับ ก็คือคันนี้นะครับ Ford Everest สองจุดศูนย์ Titanium Plus เป็นรุ่นท็อปสุด โฟร์ Wheel Drive ปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับ ป้ายแดงนี้ หนึ่งจุดแปด ล้านเลยนะครับ แต่วันนี้หายไปแล้วกว่า หนึ่ง ล้านบาทนะครับ เหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และยังไม่พอมาพร้อมด้วยชุดแต่งจัดเต็มนะครับ รอบคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับกระจังหน้าโลโก้คำว่า Ford นะครับ ตัวนูนคำว่า Everest ชุดครอบต่างๆ ครอบไฟหน้า ครอบกันชนหน้านะครับ ซุ้มล้อขนาด สาม นิ้วนะครับ และยังไม่พอ คันนี้มีการอัปเกรดในส่วนของโช้คนะครับ สปริงช่วงล่างมาให้ถึง สี่ ต้นนะครับ และภายในนะครับสำหรับคันนี้ก็พิเศษไม่แพ้กันได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลคอนยักเลยนะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ ตัวออปชันพิเศษจากศูนย์เลยนะครับ หน้าจอทัชสกรีนนะครับ มี Navigator นะครับ กล้องถอยหลังมาครบเลยนะครับ แล้วก็ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ สิบ สปีดเลยนะครับ มาพร้อมด้วยฟังก์ชันระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อมาให้แล้วนะครับ และเลขไมล์คันนี้นะครับ ใช้ไปเพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ และมีประวัติดูแลเข้าศูนย์มาด้วยนะครับพวงมาลัยหนังนะครับ multifunction นะครับ มีเรดาร์ Adaptive Cruise Control มีมาให้นะครับ และสำหรับห้องผู้โดยสารนะครับ แถว สอง แถว สาม นะครับ เบาะก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากนะครับ และเรายังใส่พรมเข้ารูปให้รอบคัน หลังคา panoramic sunroof มีมาให้นะครับ มาพร้อมด้วย wrap สติกเกอร์เป็นสีนะครับดำด้านนะครับ black top คาดท้ายคิ้วท้ายคำว่าเอเวอเรสต์เวลาเหยียบเบรกนี้มีไฟให้ด้วยนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้า โอ้โห ออปชันที่พูดมาเยอะมาก ๆ เลยนะครับ กับราคาค่าตัวเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ซื้อสดไม่บวก Vat นะครับ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสามพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ และใครที่กำลังมองหารถสวยคุณภาพดีของแถมจะเต็มต้องคันนี้เลย